บ่มาเลยสูมือครับสูมือ โอ้ หอมผักกระแยงห่วยๆครับมาได้ครับกินข้าวครับ ครับผม พอคู่อีกนะครับ <coughs> ใส่เบ็ดหัวตะเลียวครับ กำลัง เอ่ อย่างไปยามนะครับยามรอบแรก มาคำแห้งครับมาหอดนี่ประมาณเกือบสองทุ่มครับ หาหมองใส่บ่ได้ เอ้ย หมองใดมา นี่หมองใดก็เลยเอาใส่หมองนั้นละสันดอกครับ บ่รู้มันสิคือบ่ ไปลุ้นกันนะครับ อันนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ เออ เงียตายบ่หลังนี้ เงียตายเปลี่ยนเงียกันครับ เดี๋ยวครู่สิทายแน่บ่ทายแน่นะครับ <laughs> ครับผม อย่ามานะครับรอบแรก <laughs> เป็นไปได้ครับบ่ได้จักตัวเลยครับ มือ คือบ่นอครับมื้อนี้ <laughs> บ่ได้จักตัวเลยครับ ล่างยางกลับไปหารถครับ โอ้ย คือเป็นจังซี่เนาะมื้อนี้ ปลาก็คือสวบอยู่แต่คือบ่มีปลากินเบ็ด ฮ้าย เอา ไปถามเบิ่งรอบสองครับ <laughs> สิเป็นจังได ครับผม มายามรอบสองนะครับ รอบแรก <laughs> รอบแรกบ่ได้จักตัวครับ แล้วรอบสองจะเป็นจังได <laughs> มื้อนี้หมอกลงครับครับหมอกลงอากาศหนาวครับมื้อนี้ทั้งหมอกทั้งลมครับมื้อ ป่าบ่ออกว้ามันเย็น ครับ โอ้ย ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ อ่ายังอยู่เหมือนเดิม ครับยังอยู่คือเก่าอยู่ เสร็จเลย โอ้เหี้ยตายละไปเปลี่ยนเหยื่อครับ ครับ อย่ามาลังได้ก็ร้อนเมิดพี่น้องเอ้ย จนที่สุดให้แล้วครับ ไปเปียกๆคือว่ามีปลาจักตัวปลากระสวบอยู่เด้ นะครับโอ้มาใส่บ่ถึกมือครับ ลังนี้ก็ เหยื่อตายบ่นี่ คู่เบิ่งก่อน ว้าย บ่ตาย เหยื่อบ่ตายเอาเบิ่งโอ้ หลังนี้ คือบ่ติ่ง ขั้นจุ่มครับ พี่น้อง ขั้นจุ่ม แต่ว่าบ่ติ่งแหม อยู่ให้บ่ได้ คือแน่นติ๊กจังซี่ ว้ายหลุด โอ้ย โอ้ยบ่ได้กินปลานำเขาแล้วบัดทีนี้ บ่ได้จักตัววันนี้แหม <laughs> รอบที่สองแล้วครับ ว้าย มาโพดมาโพแท้ โอ้ยจะได้กินปลาบ่ล่ะ อันนี้ก็บ่อยู่อีกนะครับดึงเขาฟังจังซี่ โอ้ย คือบ่มานแท้เนาะมื้อนี้ ครูโอก็คือบ่มานแท้ครับมื้อนี้ นี่ก็ดึงเขาฟังก็บ่อยู่ดอกนี่ โอ้ตายนั่นมายามเลย ตัวอยู่ผัดตายพี่น้องเอ้ย เพิ่น โอ้ใส่งามอยู่เด้ครับ นี่ครับ แต่ว่าตาย เอาหนึ่งเตี้ยม <laughs> นี่ครับพี่น้องน้องนี่ไม่ดึงครับโอ้โถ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  ปลาอย่างเนาะ ดึงก็ยังปลาดุกใช่ปะ บ่รู้ว่าปลายังครับเบิ่งก่อนโอ้โห โอ้ โห โอ้รถสนอรถสนอดึงบ่มาเลยสูมือครับสูมือ โอ้ เบิ่งครับ ปลาดุกใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่เนี่ยเป้า ใหญ่ครับเถอะ พูดน่ะ ซ้ำ ซ้ำเขียนใหญ่กว่าเขียนอีกหัว ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย ปะโถปะโถ ว้า ว้ายว้าย นะครับพี่ครับพี่น้องโอ้ โอ้โอ้โอ้นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับนี่เนี่ยครับคุณนะ ฮ่า อ๋อขอทุ่งครับขอทุ่ง เออมันสู่ โอ้โถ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  โอ้บ้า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  เข้าไปเข้าไป โอ้ เปิด บาทโอโพโล นี่ครับนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วไม่โพด โอ้โถโถโถ เข้าตาเลยพี่น้อง บ่ออกเลยว่าที่นี่ <laughs> แน่นติ๊กเลย เรียบร้อยครับอุ้ย เอาอีกหนึ่งแต้ม หลังสุดท้ายเห็นแตะหนวดครับ <laughs> เห็นแตะหนวดคู่เห็นแตะหนวดปลาเสี่ยมครับ ปลาเสื่อมครับโอ้ โอ้นี่ครับปลาเสื่อมครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง ครับ ตัวปลาเสื่อมครับสวยๆเลยครับ อีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม ครับผมหลังจากพยายามปลารอบที่สองมาเนาะหิวเขานะครับ โอ้หิวเขาคู่กับสิ นี่ครับเอาตัวมันตายนี่นะครับ คู่ก็จะตัวมันตายครับ มา เฮ็ดกินว่าเมื่อนี้ออกตำเครื่องมาว่าสิหมกหม้อครับพี่น้อง หมกปลาคอนี่นะครับหมกหม้อ ใส่ผักกระแยงครับ กระแยงหอมๆเลยนะครับ เคี่ยวออกดีๆครับ เอ้ยตัวงามเลยครับเสียดายตาย เอาไว้ฮอดมื้อเช้าก็อัน มันก็สั่งครับ มันก็สิเป็นเละๆเสียครับ สิเน่า บ่เป็นตากินครับ เมื่อคืนคือกันได้ปลาเสี่ยมใหญ่ ได้ปลาเสี่ยมปลาหนังอะไรตัว เน่าหมดซ้ำ ได้ไปฮอดมื้อยามเช้ามาโอ้เสียดายครับ นี่ผู้ก็สิจัดการเฮ็ดอาหารนะครับปรุงอาหารครับ นี่คั่วออกก่อน โอ้บางอย่างนี่ได้ ปลาดุกใหญ่ งามหลายครับปลาดุกใหญ่ โอ้มันกินหยังมาวะ เต็มเลย ขี้โพเพิ่น เต็มท้องเลย ขี้โพเต็มท้องเลย เอาดีๆครับ เอา เฮ็ดกินเจ้าของ คอยเฮ็ด นี่ว่าจะเข้ากันเลยเด้นี่ก็ได้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวแต่ไปปรุงครับสิไปปรุงครับประเทศนี้ข้างหม้อ เตรียมแต่ทำกับข้าวครับ เปิดแก๊สกันครับ แก๊สก็เปิดบ่ได้เนาะเป็นยังไง ไปอยู่หม้องตัวนี้ เอาดู โอเค ติดเรียบร้อย ครับ เปิดแก๊สเรียบร้อยครับ เครื่องปรุงครับ อันนี้เครื่องครูโอตามมาแต่บ้านนะครับ บ่ใส่หมดดอกมันสิเผ็ดโพด หรือ เอามันก่อนเอา นี่ครับ ประมาณนี้แหละครูโอย้านเผ็ด <laughs> ครับ แล้วก็ น้ำปลาแดกหยอดนิดหน่อยครับปรุงตอนนี้เลยนะครับ เอา แล้วก็ โอ้ก็สิปรุงเลยนะครับ นี่ ขาดบ่ได้ครับอันนี้ <laughs> ใส่ไรเสียบไร ตามใจมักนะครับนี่ โอ้ก็สิใส่ เอาพอ นะครับนี่ก็ผักกระแยงครับเตรียมมา แล้วก็น้ำปลา <laughs> เรียบร้อยครับ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับหอมผักกระแยงห่วยๆครับมาได้ครับกินข้าวครับ เกือบบ่ได้กินข้าวแลง <laughs> เกือบบ่ได้ปลาครับ <laughs> อืม อืม อืมแซ่บหลาย <laughs> แซ่บหลายครับมามาครับรอบดึก <laughs> เกือบบ่ได้ครับ จากรอบที่สองยังได้ปลา ขอไม่อิ่มเลย ครูโอสิบ่ไปครับ นอนก็สินอนเลยถ้ายามเช้าเดี๋ยวเพราะว่ามันบ่ถูกปลา ลองกับเบิ่ง เกือบบ่ได้กินครับ อืม หอมผักกระแยงห่วยๆครับ แซ่บหลาย อืม อืม ตอนบอกว่าครับ อืม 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 แซ่บหลายมั้ง เมื่อคืนนี่ก็แซ่บ <laughs> มื้อนี้ใส่อยู่ข้างทางครับเลยได้นอนเฝ้าบ่เฝ้าบ่ได้ เมื่อก่อนผมไปใส่ วันนี้ฝนรินบ่มีเถียงเซาเลยขึ้นบ้านครับใส่ใกล้บ้าน ยามมื้อเช้ามายามบ่ได้จักตัว เบ็ดหายสองหลัง นึกว่าปลาดึง ครูโอนำหาว่าซั่นครับหาได้ก็บ่พ้อ บัดสิพ้อมาพ้อขี่รถกลับบ้าน เสียบอยู่ข้างทาง มื้อนั้นครูโอใส่เหยื่อแดง เบ็ดเสียบอยู่ข้างทางมีแมงเสียบอยู่เบ็ดพร้อม เขามาลัก ลักยามเบ็ดแล้ว ลักเอาเบ็ดเราไปเสียบเหยื่อแมงเสยโอ้หมดความสิเว้านำ บ่เฝ้าเอา เจ้าของบ่เฝ้า <laughs> โพดโพ มื้อนี้ใส่อยู่ข้างทางแต่ว่า มาอยู่ข้างมาเซาเถียงครับ โอ้ ใส่เบ็ดนี่ สิหาหม้องที่มันมีเถียงใกล้ๆครับ บ่หยังดอกขี้คร้านกลับบ้านครับ อยู่ใกล้ๆก็ขี้คร้านกลับเดะ นอนจั่งซี้ครับบรรยากาศ นอนบรรยากาศเถียงนาครับลมพัดเย็นครับ มิดหู ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงแมงฮ้องครับ นะครับ มันก็มีความสุขแหละครับ หือ ลืมเอาดีบ่คอออกขมอำลำเลยบัดนี้พี่น้อง <laughs> ที่ได้ใช้แก๊สปิกนิกบ่แม่นหยังเดะครับ นำนาทำทางบ้าน เขาเจ้าเฮ็ดตีป่าเฮ็ดนาปางหมด ต้นไม้ต้นไร่ก็บ่ค่อยยังแล้วครับ ฟืนหายาก หาได้ก็ฟืนน้อยน้อย ต้นน้อยน้อยน้อยกว่าแขนอีก ดังคราวเดียวก็มอด จั๊วะจุอยู่ ซุมื้อนี้ไทบ้านอื่นเพิ่น เพิ่นมาใส่เบ็ด เพิ่นเอาฟืนมานำแต่บ้านก็มีครับ มันหายาก หือ ปลาเสี่ยมก็แซ่บ อ๋อแซ่บครับ <laughs> เดี๋ยวกูกินข้าวกันนะครับ <laughs> นะ ถมอยากอยู่ <laughs> แซ่บหลายเดี๋ยวกินข้าวกันครับ หมอกลงคัก นะครับ อันนี้ น้ำแสงไฟนี่คือหมอกนี่ครับหมอกลงหนาครับ <laughs> หมอกลงคักลงเนี่ยเลย ครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับ หมอกลงครับ <laughs> หมอกลงหนาเลย ยามเบ็ดมาแล้วประมาณห้าลังครับในลังที่หกติดไปเค็งครับ นี่ครับพี่น้องติดไปเค็ง ติดไปเค็ง ติดไปเค็งหน่อยตัวนึงนี่ครับ โอ้ย โอ้ มันก็บ่หน่อยตัวนี้นี่ครับปลาเค็งหน่อย นี่นะครับ ตัวปลาเค็ง เค็งหนึ่งตัว โอ้เข้าตาเลยตัวนี้ หลังนี้มีดึงครับนุ่นนิบนุ่นนิบอยู่ครับ เบิ่งดู เป็นปลาอิหยัง โอ้ปลาคอน้อยครับ ใช้จิ๋วใช้จิ๋ว นี่ครับปน ผู้เฒ่าปนนี่ครับท่านนี่ <laughs> ครับ พอดีเพิ่นปนใส่กับปลาเข็งพอดีเลยครับ <laughs> เอ้ยตัวปลา โอ้ เอาแต้มไปสองครับตอนเช้า นะครับพยายามเบ็ดมาทางใต้ครับนี่ครับ ยามมาประมาณสามสิบกว่าหลัง ประมาณสามสิบกว่าหลังนี่แหละครับได้อยู่ประมาณ มันประมาณออกได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งก็ปลาเค็งตัวหนึ่งครับ ตอนนี้เหลืออีกเบ็ดอยู่ประมาณสิบ สิบประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละครับ วันนี้ใส่เบ็ดประมาณห้าสิบหลังนะครับ โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิม อ๋อนี่คือน้ำของคุณ โอ้ยน้ำคุณคุณ ถือกยังบ่ถือกมาถือก ถือกปลาอยู่แต่ถือกปลาคอน้อย น้อยแห้งบ่ครับ <laughs> ซ้ำนี่ก้อยนี่ กินเบ็ดไปที่นี่โอ้ย นี่ครับเข้าตาพร้อมโอ้ยอีพลอย ออกมาเนาะ เข้าตาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปปล่อยเด้อครับ อึ๊บ ไปไปนี่ อ้าย ถือกปลาเสี่ยมอีกแล้วครับ ปลาเสี่ยมเล็ก ใส่จิ๋วครับนี่ครับ ใส่ ใส่จิ๋ว ใส่จิ๋วๆเลย นี่ครับ มันก็สิ ตัวโอ้ยไอ้ดินแห้งได้ไหมลูก ไอ้ ใส่ ครับใส่บ่ใหญ่ปานใดคู่ก็สิปล่อยครับ <laughs> ปล่อย ครับผม <laughs> พยายามเบ็ดมาแล้วนะครับมันก็ อ่า ได้บ่หลายนะครับแต่พอได้กินครับพอดีได้ปลาดุกไอ้ ปลาดุกรัสเซียตัวหนึงนะครับตัวใหญ่ก็สิพอได้กินอยู่ดอก <laughs> มื้อนี้ปลาบ่กินเบ็ดเลยครับได้ปลาดุกรัสเซียตัวหนึง ปลาคอ ปลาคอตายเนาะก็ปลาเสี่ยมตัวหนึงเมื่อคืนก็เฮ็ดกินแล้วมื้อเช้านี้ได้ อ่าปลาคอน้อยตัวหนึงก็ปลาเข็งพอดีป่นใส่กันนั่นแหละครับ <laughs> มันก็คิดว่ามันเป็นเพราะอ่าอากาศครับอากาศมื้อก่อนครูสิลงมานี่ฝนตกหมดมื้อครับตอนตอนกลางวันนะครับตอนกลางเว้นนี่ฝนตกอยู่หมดมื้อแล้วก็ มามาหยุดช่วง อ่าก่อนหกโมงแลงก่อนสิค่ำเนาะบัดทีนี้ มาเสียบเบ็ดสงสัยมันสิ ย้อนฝนมั้ง <laughs> หรือเป็นมื้อมันบ่กินนะครับมันก็ผิดคาดแน่อยู่จักหน่อยครับ <laughs> ก็จังได๋ก็ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ <laughs> เดี๋ยวสิหาเวลามาแก้มือใหม่ครับ <coughs> จังได๋ก็ ครูก็สิ กลับก่อนนะครับจังได๋ก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับติดตามเป็นกำลังใจครูโอนะครับ ในการทำคลิปแต่ละคลิปนะครับ เดี๋ยวครูโอก็ขออนุญาตกลับก่อนครับผม สวัสดีครับ